โอ้โหไปไหนวะเนี่ย
แล้วลูกล่ะไหมคะเจ้าพี่
พ่อหนุ่ม
ลบมาสิ
ลูกสาวเราล่ะ
หัว
เออองค์หญิงอะ
พี่
เจ้าพี่
เอ้า
ขอพระทัยมากๆเลยไหมคะถ้าหม่อมฉันไม่ได้เจ้าพี่หม่อมฉันต้องแย่แน่ๆ
ตกใจน่ารักจัง
อุ้ย
โอมาเถิดนะกันไล่พ่อมา
นี่
ไม่เล่นก็ไม่เล่นเดี๋ยว ให้หยอก
อย่าไปแซวเขาเพิ่งลงรถทัวร์เนี่ย
เฮ้ย พี่ โอ้ไม่ดังอีก พี่
เหรอ
โอ้กระแทกไม่ได้ด้วยหน้า พี่แล้วพี่อยู่กับกงไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่เรื่องนี้ฉันเป็นพระเอก
จริงอะ
ใช่จ้ะ
แต่มึงไปอ้อกับกงนะ
อืม
มึงช่วยนางเอกไว้
ใช่
น้ำใจงามจับมือที ไอ้ห่ามึงทำข้างล่างด้วยนี่วะ
อ้าว
คือมันเริ่มจากตรงนี้แหละ
ตั้งใจฟังเลยตั้งใจฟัง
ก่อนที่เจ้าจะมีความผิดเล่ามา
ไอ้ทิ้งนั่นแหละมันเป็นความคิดมันบอกว่ามึงเอาอย่างนี้เลย ไอ้ขุนทองมึงอยากเป็นเจ้าใช่ไหมมึงอยากมีบ่อกุ้งใช่ไหมมึงปลอมตัวเลยเป็นองค์ราชบุตรภานุวัฒน์
ไอ้ทิ้ง
เดี๋ยวมันเนี่ยมันจะปลอมเป็นมหาดเล็กรัชดามึงสวมรอยเลยเพราะว่ามันก็จะได้เลี้ยงเป็ดมึงทำเลยนะเชื่อกูถ้ามึงไม่ทำนะมึงตัดเพื่อนกับกูไปเลย
มันพูดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ฉันก็ต้องทำเนี่ยจนถึงวันนี้แหละเนี่ยฉันโล่งมากเลยเนี่ย
เป็นไงเพื่อนฉันคบได้ไหม พายตายทีนี้
มึงนั่นแหละคบไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยรัชดา
ใครวะเนี่ย
พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นก่อน
มึงหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
รัชดา
ทหาร
พี่มัวหมอง
เฮ้ยทหารตรวจอาวุธหรือยัง
รัชดา
รัชดา
ปืน ระเบิด
ทำอะไรมาเลย
อะไรอะ
กางเกงมึง
โอ้โหรอจังหวะน่าดูเลย
อะไร
ลองเงียบลองเงียบ
เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เก็บไปใส่อะ
ใส่ไม่ได้เป้าเล็ก
โอ้ของเราใหญ่ว่างั้น
โอ้กูดีใจกับมึงด้วยมึงได้แต่งงานแล้ว โชคดีด้วย
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
สุดยอดเลยเพื่อน ดีใจด้วยนะ
ลง
โอ้นี่มึงรีบลงจากรถไปเลยนะไป แล้วไปลงไปเลยโอ้
อะไรอีกแล้ว เดี๋ยวตกใจกันทั้งเมืองเลยเนี่ย
โอ้โหเสียเวลา intro ใครก็
แต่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  แต่ท้ายเลย เอาร้องให้เข้าเสียง
ผมเสียใจ ลง
อ่ะเดี๋ยวซื้อตั๋วให้ขึ้นไปต่อโดยสาร ไม่ต้องลง
ลงไม่ได้ ลง
ลงรอลิง รถรอเรือ
ลงรถ ลงรถ
ลงรถ
ไม่ร้องใหม่ตัวเองแล้ว นี่คือรถไฟฟ้าเถอะ ไม่ไหวนะมึงรู้เปล่า
อย่าไปเสียเขากำลังจะลงรถไปแปรงฟันไม่รู้หรอก
ที่ตอนหมอเขาทำเนี่ยเขาไม่เปิดปากให้มึงบ้วนเลยไม่ได้
เลือดในนี้มันค้างแผ่ในปากมีแผ่ในปาก
เอา
เนอะ
ล่ะสหายตอนนี้ในเมื่อทุกคู่เนี่ย